ธีขนย้ายไข่ขึ้นรถบรรทุกนะครับคำถามแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ ว่าทำด้วยวิธีไหนนะครับ ง่ายๆเลยก็คือยกใช้คนนะครับ ยกแล้วขึ้นไปเรียงซ้อนบนรถนะครับ หรือวิธีที่สองนะครับใช้สะพานพาดนะครับกับท้ายรถนะครับ แล้วก็จะเข็นขึ้นไปนะครับ แล้วก็จัดเรียงซ้อนบนรถนะครับ แล้วก็จะมีการเอาไข่วางบนพาเลทนะครับ ไข่ที่อยู่ในแผงนะครับ วางซ้อนกันบนพาเลทแล้วก็ใช้พลาสติกแรปนะครับ แล้วก็ใช้โฟล์คลิฟต์นะครับ เสียบช้อนแล้วก็ยกขึ้นไปวางบนรถนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการขนย้ายไข่ขึ้นรถนะครับ แล้วก็มันก็มีวิธีอยู่ประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ไข่ใส่อยู่ในแผงไข่นะครับ แต่ถ้าไข่ใส่อยู่ใน packaging นะครับ ที่เราเคยเห็นอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับ แพ็กเกจพวกนี้ไข่จะถูกบรรจุอยู่ในตะกร้านะครับ ตะกร้าเล็กๆนะครับ เรียงซ้อนกันไม่เกินสองแพ็คนะครับ ซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ในตะกร้านะครับ แล้วก็จะมีตะกร้าซ้อนกันไป แล้วก็ใส่ไข่นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ เพราะว่าไข่ที่ขายในห้างนะครับ จะมีอยู่สองวิธีนะครับ คือเจ้าของฟาร์มหรือเจ้าของโรงเจ้าของคนที่ค้าเนี่ยเอาไปส่งเองตามห้างนะครับ กับอีกวิธีหนึ่งคือการไปส่งที่ ดี ซี นะครับ ดี ซี ก็คือ Distributor นะครับ จุดกระจายสินค้าของแต่ละห้างนะครับ อาจจะอยู่นนทบุรี อาจจะอยู่ปทุมธานี หรืออาจจะอยู่หลักสี่นะครับ หรืออาจจะอยู่กมยี่สิบแปด อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็เจ้าของเองก็ต้องเอาไปส่งที่ ดี ซี จุดกระจายสินค้าโดยใส่เป็น เป็นตะกร้านะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะ ตะกร้าก็จะเป็น standard ของแต่ละที่นะครับ ซึ่งตะกร้าก็อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละที่นะ ต้องขึ้นอยู่กับว่าห้างสรรพสินค้าที่เราไปส่งเนี่ยเขาใช้ตะกร้าแบบไหนนะครับ เราก็ไปส่งใส่ตะกร้าให้เขานะครับ ตะกร้าก็จะหมุนเวียนกลับไปกลับมานะครับ ให้เราใช้ใส่ไข่ไปส่งนะครับ นี่ก็คือวิธีนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรตายตัว แต่ว่ามันก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ไข่ไก่นะครับ โดยใส่ตะกร้าใส่แผงนะครับ ใส่แพคเกจจิ้งนะครับ วิธีขนย้ายขึ้นรถก็คงประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมจะมีข้อมูลเกร็ดเล็กๆ ที่คุณอาจยังไม่รู้แบบนี้มาฝากเรื่อยๆนะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ
คุณมันดวงดาวที่เปล่งประกายอยู่ตรงปลายฟ้าผมเมื่อคนธรรมดาที่พยายามเอามือไปไขว่คว้า yeah คงไม่ใช่คนที่เธอใฝ่หาไม่ค่อย